สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาไอ ทำตัวช่วยหมุนไอ อะไรนะ แม่แรงกันนะครับ ปกติเวลาเราใช้งานเราต้องใช้มือหมุนเนาะ เวลา มันมีเหล็กแถมมาด้วยครับ มันต้องต่อต่อต่อให้มันยาวๆใช้มือหมุนครับ แต่เวลาไปใช้งานบางจังหวะแบบ ใช้งานบางงานมัน ไอใช้เวลาหมุนนานเกินครับ วันนี้ผมจะมาทำตัวต่อที่แบบต่อกับสว่านครับ เวลาเสียบปุ๊บแล้วหมุนมันก็จะขึ้นเลยครับ อุปกรณ์ก็ ไม่มีอะไรมากครับ หาเศษเหล็กมาทำตัวไอ้ต่อเพื่อที่จะซุกเข้ากับตัวแม่เหล็กตัวนี้ครับไอ้ตัวแม่แรงนะฮะ เพื่อต่อเข้ากับตัวแม่แรงข้างข้างในนะครับ ผมมีเหล็กเส้นตัวนี้นะครับ ที่จะ เสียบเข้าไปแต่เหล็กเส้นมันความกว้างมัน <coughs> ได้ไม่เยอะครับเนี่ย เวลาแบบนี้ ความกว้างมันยังเหลือ มันยังเหลือเยอะอยู่ครับ มัน กลัวว่าเวลาหมุนใช้งานหนักๆไปแล้วมันจะรูด ผมก็เลยไปเอาเศษประแจตัวนี้ครับ นี่ เดี๋ยวผมจะเจียตัวนี้ให้มันพอดีกับ หัวมันนะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ มาครับทุกคนเดี๋ยวจะมาลองไอ้ตัวนี้นะครับทำเสร็จละยกแม่แรงด้วยสว่านนะครับเดี๋ยวมาลองกัน อันนี้ ยกรถให้ดูเลยนะครับ เอามาดูกันนะครับ เอาเริ่ม อ่าแบตผมหมดก่อนนะครับแบตไม่มีกำลังนะครับเนี่ยยกขึ้นมาละความสูงครับนี่เปรียบเทียบให้ดูนะครับสว่านนิ้วนึงประมาณนี้นะครับเอาปลายเหล็กจ้ำกับพื้นนี่ประมาณนิ้วนึงเดี๋ยวเอาลงกันนะครับมาดูง่ายขนาดไหน นี่ดูครับ นี่ นี่ เรียบร้อย ไม่ถึงนาทีนะครับสามสิบวิก็ไม่ถึงลองไปทำตามกันดูนะครับเมื่อกี้ลืมเปรียบเทียบนะครับเวลาลงเสร็จนะครับนี่มาดูจำกับพื้นเมื่อกี้นิ้วหนึ่ง ทาบไว้แบบนี้นะครับนี่อันนี้เพิ่มมาอีกสี่นิ้วนะครับเมื่อกี้ความสูงของมันอันนี้ผมไม่ได้ชาร์จแบตนะครับแบตมันใช้ไปนานแล้วไม่ได้ชาร์จไว้ให้เต็มถ้าชาร์จไว้ให้เต็มน่าจะขึ้นได้เยอะกว่านี้แค่นี้ครับ